TAKD Carbon Tuning Part นะครับ นี่คือชื่อแบรนด์สำหรับ Panamera คันนี้ครับ Panamera เก้าเจ็ดหนึ่ง โฟร์ เอส ไปดูกันครับ แบรนด์ TAKD นะครับผมเอ่อน่าเป็นแบรนด์ที่ทำคาร์บอนชุด part Carbon สำหรับ Panamera นี่โหดที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เราเคยติดตั้งมานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ซี เอ็ม เอส ที บ้างนะครับ แล้วก็แบรนด์คาร์บอนต่าง ๆ นะครับ แต่คันนี้ครับ แบรนด์ TAKD เป็น part แท้นะครับ คันนี้เป็น part แท้นะครับ คาร์บอนผลิตจากคาร์บอน prepreg นะครับ นวัตกรรมสูงสุดของการผลิตคาร์บอน เดี๋ยวผมพาชมดีไซน์รอบคันก่อนดีกว่านะนะครับ ไปครับแบบอ่าเรามาดูโดยรวมกันก่อนนะครับว่าสีขาวตัดงานคาร์บอนเนี่ยมันจะโหดยังไงบ้าง ไปดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชมผลงานรอบคันแล้วเป็นไงครับ part นี้แบรนด์นี่โหดมากนะครับ มองด้านหลังนี่อย่างเท่เลยนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ไปครับ ชิ้นแรกครับ Front Lip Carbon ครับ แบรนด์ TAKD ครับ เป็นงาน Prepreg ทุกชิ้นนะครับอ่าดูครับดีไซน์ครับ ชิ้นงานนะครับจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นประกอบกันเป็นชิ้นเดียวนะครับ นี่เลยนะครับ เนียบๆแบบนี้ครับ ส่วนกันชนหน้าของลูกค้าเนี่ยจะเป็น sport design ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ และตัวธรรมดาก็ติดตั้งได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็ลูกค้าเพียงส่งหน้ารถมาครับ ผมจัดให้ครับ โอเคนะครับ ดู fitting ครับ จุดเด่นที่ร้านนะครับอ่า signature ร้านคืองาน fitting นะครับ ชิ้นที่สองครับ canard นะครับอ่าของกันชนหน้า sport design นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นการเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ในส่วนของ canard นะครับ ไปครับไปดูรอบข้างกันครับ ว่าด้านด้านข้างเนี่ยมีอะไรกันบ้างที่ให้แต่งนะครับ เริ่มต้นด้วยนี่ครับ ครอบกระจกคาร์บอนครับเพียวคาร์บอนครับร่องแก้มครับ อันนี้แบบเปลี่ยนชิ้นนะครับผมอ่าร่องแก้มคาร์บอนแล้วต่อด้วย side skirt ครับ TAKD อ่าและมาถึงด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายโจทย์แค่ไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ขอเปิดไฟหน่อยครับ จะได้ดูสวยครับ นี่นะครับ พามาดูด้านท้ายครับ เริ่มต้นด้วย wing หลังเลยครับ wing หลังจะเป็นทรง TAKD นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเจาะตัวถังนะครับ มีแป้นไว้แปะกาวนะครับ นี่แข็งแรงครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วต่อไปด้วยชิ้นสุดท้ายครับผม Diffuser Carbon ครับ Diffuser TAKD นะครับ สำหรับ Panamera เก้าเจ็ดหนึ่ง คันนี้เป็น โฟร์ เอส ครับ งาน Prepreg ทั้งชิ้นนะครับ ดีไซน์โหดๆครับ สันโหดๆแบบนี้นะครับ มีสันสองชั้น และช่องปลายท่อนะครับ ลูกค้าคันนี้ใส่ท่อของ ไอ พี อี นะครับ ไม่ต้องแก้ท่อครับ พอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวให้น้องแบต insert รอบข้างนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างจะมีครีบระบายลมนะครับ แบบนี้ครับ อ่า ระบายความร้อนออกมาด้านข้างด้วยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ เก็บ detail เล็กๆน้อยๆครับ ข้อมือจับ Carbon ครับ เกลียว Carbon นะครับ ดูครับ นี่นี่พามาดูครับ อีกนิดนึงครับโหคันนี้ option option แน่นมาก มาดูครับ ล้อ เอ ดี วี ครับ ชุดนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แพงมาก ต้องมี สองสามแสน สามแสนต้องมีนะครับ และพลาดไม่ได้ครับ เบรกเซรามิก Carbon ครับ อันนี้เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ ลูกค้ากด option นี้ไป หนึ่ง ล้านบาท อันนี้เรื่องจริงครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทางร้าน Type1Group ตรงนี้ด้วยนะครับ เพจนี้เลยครับ ก็ใครที่ใช้ Panamera อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้าเจ็ดศูนย์ หรือ เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ผมมี part Carbon ให้ทุกรุ่นนะครับ และใครที่ใช้ เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง อยู่นะครับ เราสามารถแต่งให้มันดูเท่ ให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ดูแพงขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เชิญชมผลงานของทางร้านต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ